สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมสวนของเจ๊แมวค่ะ นี่ค่ะ พามาดู ดอกทุเรียน ต้นทุเรียน พี่หวานเป็นไงบ้างคะพี่หวาน
ดอกดีใช่คู่หูและดอกมาดีมากๆไม่
อื นู่น ค่ะ
ดอกดี ดอกสวย ดอกสมบูรณ์
นี่พี่หวานมาดูตรงนี้ เห็นไหมคะ
ดอก
ค่ะ โอ้โห
ดอกดีมาก
มาดีมาก ของเจ๊เขาใช้เป็นปีที่2เลยใช่ไหมพี่หวาน
ใช่จ้ะ
นี่ค่ะนี่โหยออกเยอะมากจริงๆนี่ค่ะ
แล้วก็ดอกของเขาสมบูรณ์มาก
นี่ค่ะ ดอกสมบูรณ์มากเลย ทุกต้น นะคะตอนนี้มีทุกต้นเลยดอก
ใช่
ไม่ใช่มีต้นเดียวมีทุกต้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีทุกต้นเลย ดอกมีทุกต้นเลย นี่ค่ะ